บอยรถบ้านสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจและผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่มอสเช่นเคย วันนี้ทำคลิปพิเศษที่บอกว่าจะมีการเอามาเปรียบเทียบให้ระหว่างรถ Honda City ที่เป็นรุ่น Standard กับรุ่นที่เป็นตัวรองท็อปว่าจะมีจุดเด่นจุดต่างยังไงให้ลูกค้าที่อยากจะซื้อรถสักหนึ่งคันนะครับอยากประหยัด แล้วตัดสินใจยังไง หรืออยากจะได้อุปกรณ์เสริมที่มากยิ่งขึ้น จะได้ตัดสินใจได้ก่อนที่จะทำสินเชื่อ แล้วเอาน้องไปครอบครองกันอ่ะมาเลยนะครับ กับเจ้า 2 คันนี้ Honda City โฉมปี 2014 และ 2015 ทั้งคู่นะครับ ในส่วนโมเดลฝั่งขวามือของผม ก็จะเป็นในส่วนรุ่น 1.5S นะและก็ฝาซ้ายมือจะเป็นโมเดลในส่วน 1.5 V Plus อ่ะโอเค มาดูในส่วนจุดเด่นนะครับสองคันนี้เนี่ยเขามีความเหมือนตรงที่สเกิร์ตรอบคันเหมือนกัน แต่จุดต่างของเขาจริงๆ กระจังหน้านี่นะเขาจะเป็นถ้าเป็นตัว Standard จะเป็นสี เทาแบบนี้นะครับ สีเทาแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นตัว V ขึ้นจะเป็นโครเมียมนี่นะอันนี้เรียกว่าโครเมียม ต่อมานะครับไล่มาเลยนี่ หยุดนี่ ล้อนะครับ จุดต่างของตัวรถ Standard ล้อกระทะมาพร้อมกับฝาครอบ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น V นะครับ ล้ออลลอยโรงงานนะล้ออลลอยโรงงานนะ ย้ำเลยเป็นล้ออลลอย ซึ่งล้ออลลอยเรารู้กันอยู่แล้วว่า เขาจะมีความแข็งแรงทนทานต่อมาในส่วนของ มือจับ ถ้าเป็นตัว Standard มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งเจ้าคันนี้ใส่ฝาครอบมาเห็นไหมครับ ด้านในจะเป็นสีขาวแบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นตัว V ขึ้น มือจับจะเป็นสีโครเมียม ต่อมาจุดต่าง Standard เป็นกุญแจนะลูกค้าเพื่อจะตัดสินใจซื้อแล้วก็ V จะเป็นกุญแจข้างในเป็นแบบ Push Start อ่ะโอเคนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ซึ่งเมื่อแตกต่างในส่วนของกุญแจ แปลว่าถ้าเป็นรุ่น V Plus ขึ้นนะครับ ปุ่มกดแต่ถ้าแบบนี้ต้องใช้รีโมทเปิดเท่านั้นอ่ะโอเค มาด้านหลัง จุดต่างอีกจุดหนึ่งนะครับ รุ่นคันนี้เราไม่ต้องพูดถึงในส่วนของสปอยเลอร์แล้วกัน เพราะว่าโมเดลสปอยเลอร์เนี่ยเขาจะบอกว่าแล้วแต่ลูกค้าออกมานะครับ แล้วติดตั้งจุดต่างที่แตกต่างกันอีกก็คือในส่วนของกล้องนะครับ ขออนุญาตปิดนี้นะกล้องหลัง ซึ่งถ้าเป็นตัว V Plus นะครับ เขาจะมีกล้องหลัง แต่ถ้าเป็นตัว Standard สังเกตเลย ไม่มี นี่เองคือจุดแตกต่างของเจ้าโมเดล 2 คันนี้นะครับ แล้วก็ภายในนะครับอย่างที่รู้นะครับ ถ้าเป็น V Plus ก็คือมีจอนะครับ มีจอไม่ต้องเทียบเรื่องเบาะแล้วกันนะครับ เทียบเรื่องของอุปกรณ์รองรับรุ่นนี้มีจอมีช่อง USB เพิ่มขึ้นพวงมาลัย multi แต่ถ้าเป็นตัว Standard นะครับ หน้าจอไม่มีนะ แบบนี้เลยโอเค เป็นไง ต้องบอกเลยว่าจุดนี้แหละเขาจะทำให้นะครับเจ้า Honda City ทั้ง 2 คันนี้นี่หมุนกล้องตาม ทำให้ลูกค้าได้ตัดสินใจเปรียบเทียบ ซึ่งแน่นอนนะครับ 2 โมเดลนี้ก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของเม็ดเงิน ถ้าเจ้า Honda City เครื่องยนต์ 1.5S ราคา 415,000 บาท แต่ถ้าเป็นในส่วนของเจ้า 1.5 V Plus ราคา 435,000 บาท 20,000 บาท ทำให้ลูกค้าเปรียบเทียบและตัดสินใจได้ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยที่บอยรถบ้านทุกเพจวันนี้พี่มอดขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้ ครั้งต่อไปเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ